ดาราหนุ่มเอ่ยชัดแอบปลื้มพร้อมเดินหน้าจีบแพท ณปภาหรือยังหลายคนแห่จิ้นแห่เชียร์กันสนั่นสำหรับคู่ของดาราสาวแพท ณปภาตันตระกูลที่อยู่ๆก็ถูกจับตามองความสัมพันธ์กับนักแสดงหนุ่มหยวนดากอนไฟหลังจากหลุดปากต่างแอบชอบแอบปลื้มกันอยู่ล่าสุดหนุ่มหยวนได้มาร่วมพูดคุยในรายการคุยแซ่บโชว์ว่าไม่ใช่แค่ปลื้มแต่ตนเคารพน้องเพราะในจุดหนึ่งเธอเป็นผู้หญิงเก่งทั้งแกร่งดูแลลูกและครอบครัวมาโดยตลอดเรารู้สึกเป็นเหมือนแฟนคลับคนหนึ่งที่อยากให้กำลังใจเขาเสมอถ้าถามว่าพร้อมจะจีบฝ่ายหญิงหรือยังส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องที่จะต้องคุยกันและใช้เวลาสักพักในการศึกษาส่วนตัวไม่คิดว่าน้องจะปลื้มเราและที่เรากล้าพูดออกมาทั้งหมดเราบริสุทธิ์ใจไม่ได้คิดอะไรในทางที่ไม่ดีที่บอกอยากดูแลผู้หญิงคนนี้ก็เรื่องจริงแต่ไม่จำเป็นว่าจะได้ก้าวเข้าไปในฐานะแฟนและที่ไม่ได้ทักไปหาน้องเลยเพราะตนเป็นคนที่จีบผู้หญิงไม่เป็นไม่ว่าหยวนจะอยู่ในสถานะไหนแต่หยวนเห็นถึงความตั้งใจของแพทที่จะใช้ชีวิตให้ดีหยวนก็พร้อมที่จะ support และเป็นกำลังใจให้ดีที่สุดให้กับแพทขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ